วันนี้ก็เต็มร้อยครับ ก็พร้อม
ครับผม
พร้อมครับ
เต็มที่แน่นอนทุกโชว์ครับ
ครับผม
มันจะมีความพิเศษหรือเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนๆไหมครับวันนี้ It's Skin
ก็น่าจะเป็นโชว์ของพวกเรานี่แหละที่
ใช่
อ่าอยากสร้างความสนุกสนานให้กับคนที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับผมแล้วก็ทำกิจกรรมกับแฟนคลับด้วยครับ
มันจะมีเกมแบบ อ่ะ ไปรอดูดีกว่า เพราะมันจะมี มันจะมีเกมแบบ
ไม่อยาก spoil
แบบเป็นเกมแบบโบราณโบราณหน่อยอ่ะแบบสมัยก่อนอ่ะ
เออ
<laughs> อะไรแบบ
ใช่
อ้าว
ใช่ใช่ใช่แต่
การกล้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่มันสนุกนะ แบบใช่
อ๋อ
คืออะไรเป่ากบหรือโดดยาง
เขาก็เบอร์อะไรอ่ะหรือหมากเก็บลูก
อ่ะ feel feel นั้น
อ่ะ
ประมาณ feel
อ่า
อ๋อ
ตรงตรงนี้เรามี
feel feel
skill แค่ไหน
ก็ได้อยู่ฮะได้ได้
เออ
ย้อนไปแค่ไหน
เคยเล่นมาก่อนไหมเคยเล่นมา
ซ้อม
เคยเคยเคยเล่นครับ
ก่อนเคยก่อนใช่ปะเอามีนะคะเป็นไงบ้างเคยเล่นมาก่อน
โอ้เคยครับเกิดก่อนนี่เคยเคย
ไม่แต่ปิงปิงทัน
<laughs> ฮะ
เพลงทันด้วยเหรอลูก
ด้วยเหรอ
ทันครับทันครับ
อ๋ออืม
เออ แล้วถ้าให้เล่นกันพอเราไปซ้อมแล้วเราคิดว่าเราจะชนะเขาไหม
ทัน ก็ว่ากันอีกที
เราดูมี
เออ
ค่อย
ความกังวลนะ
มีความ
ค่อยว่ากันเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว
เออ เออแต่มีนเหมือนอาจจะยอมยอมน้องแล้วเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมเขาไปเกือบหมดหรือหมด
ก็ก็เต็มที่นะครับ
อืม
แต่ส่วนมากก็ปล่อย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 แล้วแต่เกมแล้วกัน
เรา
จ้ะ
เราจะเน้นเข้าร่วมหรือเน้นเข้ารอบคะ
<laughs> ผมเน้นสุดไม่เน้นทรงฮะ
<laughs>
เนอะ
เอ้า
เออ
อะไรครับเนี่ย
มาตลอดอืม
แล้วในวันนี้แฟนๆจะได้มีส่วนร่วมบนเวทีด้วยไหมคะ
มีครับมีครับ
มีมีครับมีครับ
เตรียมตัวเลยเนาะ
มีได้ทำกิจกรรม
ครับผม
เตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวให้พร้อม
แล้วนอกจากเตรียมเกมเราแบบเราบ่มผิวมันยังไงคะสำหรับวันนี้
อ๋อวันนี้ก็ก่อนแต่งหน้าเราก็ใช้ fighter ไปแล้วใช่ครับตัว
บ่มผิว ก็เจลลี่แพดไป ใช่
fighter
ใช่ก็แปะไว้สิบนาทีอ่ะหรือสิบห้านาทีอ่ะใช่
อืม ใช่ก่อนแต่งหน้าครับผม
ใช่
แล้วเมื่อคืนน่ะเมื่อคืนบำรุงไหม
เมื่อคืนก็สีเหลืองสีส้มเลยตัว วีซี
โอ้
กับตัว
ย
วี ซี กับตัวใช่กับตัวเฮ้ยอุ้ย
วาย อี
อ่าลับเป็นลับ
ต้องตอบเพิ่มไหมล่ะสัญญา
เอออ่ะล่าสุดเหมือนไลฟ์ทรงไลฟ์สดเนอะมีเล่นกงเล่นเกม moment แบบเสิร์ฟความจิ้นความฟินให้กับแฟนคลับหนักมากเลย
อ๋อ
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
เออเมื่อวานยังไงจ๊ะ
ใช่ ไม่แฟนคลับชงไง
เออ
เขาชง
อืม
ชงชงยังไง
แบบ ก็ชงก็ชงแบบ
ไปเรื่อยอะไปเรื่อยอ่ะ
เออ
<laughs>
ตอนแรกกะจะไลฟ์แป๊บเดียว
เยอะ
ใช่
ไปมาเกือบชั่วโมง
อืม
แต่ปิงดูมีสีหน้าเป็นผู้ชนะนะ
แบบเพลินเพลิน
เนาะผู้ชนะ
อืมเราได้ทุกคำเลยนะ
อืม
ได้
อ๋อเกมอันนี้ไงที่
เออ
เออ
ที่จุดจุดจุดอ่ะ
จุดจุดจุดเช่น
อ๋อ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 
อ่ะพูดได้ไหมแต่อันนี้ปิงได้อันนี้ปิงได้อ่ะ
อย่างเช่นเอา อ๋อพูดได้ไหมจุดจุดจุด
พี่จี้อ่าวันนี้เรา
เออ
ขอขอจริตได้ไหมขอจริตด้วยนะ
มาแบบ วันนี้ไม่ไม่วันนี้เรามาแบบเบาๆ
<laughs>
เรามาแบบเบา
แต่หลายคนเป็นว่าจริตเราได้
จริต
ๆมันไปเองมันไปเอง
จริงๆเราไปศึกษา skill พวกนี้มาจากไหนกับคำพวกเนี้ย
เออ
มองหา
เรารู้ยังไงเออบางทียังแบบเป็นครับ
พูดชื่อได้ไหมพี่จี้
เออเออ
คำไม่เท่าไหร่แต่จริตเราแบบว่าวิธีการแบบช้อนคำ
จริต เออ
อืม
อันนี้คือเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
<laughs> ธรรมชาติสอนมา
อ่าไม่เบา
ยายแป๋วชนะเลิศอะไรอย่างนี้ได้ไปดูคอมเมนต์ไหมอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> อะไรนะ
เออเขามีคอมเมนต์ว่าเออชนะเลิศจริตของเราอะไรอย่างนี้เราได้ไปดูไหมลูก
ชนะเลิศยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่
เออ เออ
แฟนๆก็ชอบเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย
ได้
การมาไลฟ์ของแฟนเหมือนแบบเป็นการเติมพลังให้เราไหมความสุขความอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ด้วยอ่ะเหมือนได้คุยกับแฟน
อ่าด้วย
ยังไงบ้างมียังไงบ้าง
อืม
มีความรู้สึกยังไง
ครับ
มีความ
บ้างเวลาแบบได้มาคุยกับแฟน
ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับเวลาแบบเรามาไลฟ์ซึ่งมาไลฟ์คนเดียวกับไลฟ์กับปิงมันไม่เหมือนกันไงไลฟ์กับปิงนี่คือ
ๆมันเหมือนมีคนคุยด้วยปะเออใช่
มันจะแบบ เออเหมือนมีคนคุยด้วยเหมือน เพิ่มเสียงหัวเราะบางทีแบบเราก็ช็อตๆไปน้องก็เสริมอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับเหมือนเราก็เล่นกันด้วย
อืม
ครับ
จริงๆพอมาไลฟ์คู่กันมันพูดทันกันมะ หรือว่ามีนก็ปล่อยไหลให้ปิงไปเลย
ก็ต่างคนต่างไหลเหมือนกัน
อืมพูดไปเรื่อย
<laughs> พูดไปเรื่อยเหมือนกัน
พูดไปเรื่อย อืม
อ่ะคิดว่าใครพูดเก่งกว่ากันคู่เรา
นี่เลย
แต่บางทีปิงก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะ
นี่
อ่า
แบบ
ขนาดไม่รู้เลยเนี่ย
เออบางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
เออ
ใช่
skill มันก็เริ่มแบบเยอะขึ้นเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
<laughs>
ครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมพี่มีนไม่ตอบก็ถูกถามว่าเออเรียกกันว่าอะไรที่รักหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
อ๋อก็ เรียก
เรียกอะไรอ่ะ
นอน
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 นอนเหรอ
นอน
<laughs> นอน
มันดูตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เรียกน้องเรียกน้องครับ
นอน
อ่ะแล้วทางฝั่งนู้นล่ะคะ มีเรียกอะไรหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
มีเรียกมีเรียกอะไรหรือว่าทางนี้เออทางนี้เรียกน้องน้อน
อ๋อฝั่งผม
นอน
อ๋อเรียกปกติครับเรียก
ไม่เรียกพี่ด้วย
เออเรียกปกติเรียกมีนปกติ
อ่ะแล้วเวลาเขาน้อนไปล่ะน้อน
นอนไม่เหรอ
อืมน้อนไป
นอนไปก็ ก็ก็มีนตกปกติ ก็ปกติ
ไม่มีศัพท์ที่มันเออเป็นเรียกเป็น อะไรแบบนั้น จริง
ไม่มี
อ่ะแล้วถ้าโกรธเขาอะเราจะเรียกเขาว่าอะไร
เออโกรธเออ
ถ้าโกรธเหรอ
เออถ้าแบบว่างอนเขาแล้วแบบเรียก
เออ
อ๋อ
จุดจุดจุดมีนเติมเอาเอง
อันนี้รู้เลยใช่ไหมว่างอนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
อะ ทำไมเขาหน้าเดียวหรือว่ายังไง
เออ
เขาแสดงอะไรให้รู้สึกว่าเขางอน
ไม่รู้เลย ไม่รู้ไม่เคยงอนอะ
เออ
ไม่รู้ตัว
จริงเหรอเราเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ ปิงอะ
ไม่เคยทะเลาะกันอะ
ใช่ ปกติ
ปกติฮะ
แสดงว่าไม่เคยงอนเลยปิงไม่งอนเลย
อืม
หรือปิงงอนแต่มีนไม่รู้ตัว
เออ
ไม่ก็ไม่
ไม่งอน
ใช่ก็
หรือว่ามีนตามใจเขาปล่อยไหลเขาไปเลยแต่คือถ้าปิงอยากจอยอะไรก็เต็มที่
ปล่อย ปล่อยไหล
ได้เลย
ปล่อยละ
ไปละ
คือแบบอ่ะอ่ะเต็มที่เลย
มั้งครับ ใช่ก็ทำอะไรทำเลย
น้องไม่เอาแต่ใจใช่ไหม
กันตลอด
อืมแต่นะ
ไม่
ใส่หัวนี่คือไม่ยอมรับหรือว่าไม่ใช่
ไม่ครับ
ไม่คือ
ไม่ไม่อะไรนะไม่ใช่ไม่เอาแต่ใจใช่
ไม่เอาแต่ใจใช่ไหม อ๋อเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
โตแล้วฮะโตแล้ว
เออ สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากว่าเราจะได้ดูผลงานคู่เมื่อไหร่ที่เมื่ออาทิตย์ที่เราถามอาทิตย์นี้บอกชื่อเรื่องได้ยัง
อ๋อ ก็
อัปเดตอัปเดต
อัปเดต
อ่า
เออ
ก็ยังยังยังไม่มีอัปเดตครับผมก็ก็ก็อ่าก็ยังมีวางแผนไว้อยู่ครับตอนนี้
อย่าเลิกลากสิ
ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งครับยังไม่มีอะไรแบบเป็นทางการขนาดนั้น
โอเคแล้วก็ตอนนี้มี photobook ของเรา มาขายนะครับก็ชื่อว่า Our Area มีนปิงนะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยขายไปแล้วแล้วก็จะขายถึงวันที่
ครับผม
สามสิบ มิถุนามิถุนายนนี้นะครับก็ซื้อได้ทาง Ticket Melon นะครับ
ครับ
อยากให้ spoil นิดนึงว่ามัน
มันส่งคอนเซ็ปต์ยังไงบ้าง
spoil ความพิเศษ
พิเศษยังไง
เออ
สไตล์อะไร
ในเล่มถ้าเปิดมาแล้วมันจะเจออะไร
อืม
คือมันเป็นรูปที่แบบเหมือนเราไปเพิ่งไปถ่ายมาด้วยแล้วก็ มันมีรูปบางรูปที่เหมือน เราไม่เคยเอาออกมาให้ทุกคนดูใช่อยู่ในนั้นเยอะแล้วก็ถ้าซื้อก็จะมี
ใช่ครับ
สิทธิ์ได้ลุ้น fansign ด้วยนะครับ
แต่ต้องซื้อแบบเป็นเซตนะครับ
ใช่ครับใช่ครับต้องซื้อมาเป็นเซต
ต้องซื้อแบบเป็นเซตถึงจะได้ลุ้น
อันนี้
ทั้งสี่ภาคทั้งสาย
อันนี้มีคนได้ของหรือยังคะมีคนได้เห็น
ตอนนี้ pre อยู่ครับ
อ๋อพีอยู่
ใช่ตอนนี้พี่อยู่ใช่
ใช่ pre อยู่
แต่ว่าพิเศษแน่ๆพลาดไม่ได้เด็ดขาด
พิเศษแน่นอนครับผม พลาดไม่ได้ครับผม
เพราะว่า
เพราะแต่รูปนี้คือมี
พอ
moment ดีๆแล้วก็มีทั้งความน่ารักความเท่อยู่ในตัวแล้วก็อาจจะเป็นแบบ ไงบรรยากาศคือดีมากครับ
ใช่แล้วก็โชว์แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันด้วยครับ
ใช่ครับ
เราพีถึงเมื่อไหร่คะรับ
สามสิบมิถุนายนนี้ครับใช่
สิ้นเดือนนี้ครับ
แล้วเก็บพีแจกจ่ายเองยังคะ พีพีไปแจกจ่ายเองเปล่าเราอะเราอะ
อ๋อ
พี่
พีเองด้วยป่ะ
fansign ครับ
ไม่ไม่เราอะ
สี่ภาคครับ
สี่ภาคเลย
สี่ภาคเลยครับ
เอาไปค่ะ
เราตอบคนละคำถามใช่ป่ะ
ไม่พี่ถามว่าเราอะสั่งเก็บสั่งไหม
หมายถึงว่าเราจะซื้อเก็บไว้เองหรือเปล่าพูดกระตุ้นย่อ
อ๋อเราซื้อ
อ๋อนึกว่าซื้อแล้วก็เอาไปแจกจ่ายเอง
<laughs>
เออ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะค่ะอินเสิร์ตค่ะ
เสิร์ฟความ